นี่ความคืบหน้าล่าสุดเนี่ยไปเจอรถอย่างที่คุณเต้บอกก็คือที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งที่อำเภอบ้านตะขุนที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี
ครับ
แต่ว่าไม่เจอเจ้าตัวมีอาวุธสงครามอยู่ในรถ
ครับ
แล้วก็ล่าสุดวันนี้เนี่ยนะคะ มีความคืบหน้าตรงที่จับหนึ่งในผู้ที่ถูกออกหมายจับสองคนนอกจากดาบตำรวจอรรถพรก็คือนายมานพที่ร่วมก่อเหตุได้
อา ครับ ครับ
แล้วก็สารภาพอะไรหลายๆอย่าง ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปไล่เลียงด้วย และล่าสุดบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตร
ครับ ครับ
ลงพื้นที่และสัมภาษณ์นายมานพด้วยตัวเองด้วยค่ะ
สอบนายมานพด้วยตัวเองเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าภาพในวงจรปิดขออภัยคุณผู้ชมภาพข่าวที่เราได้เห็นอยู่ตรงนี้นะครับนั่นก็คือในพื้นที่เกิดเหตุนะครับ ซึ่งหลังจากเกิดเหตุเนี่ยคุณผู้ชมครับโอ้โหมีเรื่องราวต่อเนื่องจากตรงนี้เรียกว่าบานปลายไปกันใหญ่เลยทีเดียวนะครับกับกับอีกหลากหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งล่าสุดเมื่อตีว่าช่วงดึกแล้วกันคุณผู้ชมครับของคืนนี้เนี่ยแหละนะฮะก็ได้ไปพบศพคือยืนยันนะครับว่าเป็นศพของลูกชายของดาบอัดนะฮะซึ่งก็เชื่อว่าน่าจะเป็นฝีมือของดาบอัดเองนี่แหละที่ทำการสังหารชีวิตของลูกแล้วก็เสียชีวิตหลังจากนั้นก็นำศพเนี่ยมาทิ้งเอาไว้ในรถนะคุณผู้ชมครับ ซึ่งอยู่ในวัดเดียวกันกับที่ได้ทำการสวดอภิธรรมศพ พี่ชายนะครับนั่นก็คือ นายธรรมรัตน์นั่นเองนะครับผู้เสียชีวิตที่อยู่ที่วัดด้วย
ค่ะ
แต่หลักๆแล้วครับคุณผู้ชมครับนอกจากศพของลูกชายแล้วนะฮะที่เจอวันนี้ยังรวมไปถึงศพของภรรยาด้วยนะฮะนั่นก็คือนางนิลทิพย์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ค่ะไปเจอที่รีสอร์ทนะคะซึ่งคาดว่าน่าจะเสียชีวิตเป็นคนแรกเลยด้วยซ้ำนะคะ
ค่ะ
ครับ
คือย้อนกลับไปว่าวันนี้มีความคืบหน้าที่พบเพิ่มสองศพคือก่อนหน้านี้สี่ศพฉะนั้นรวมทั้งหมดนี่คือหกศพนะคะย้อนกลับไปช่วงตีหนึ่งวันที่สิบเมษายนค่ะทีมข่าวช่องแปดของเราเดินทางมาที่จุดที่เกิดเหตุที่บอกว่าทางด้านของดาบตำรวจอรรถพรเนี่ยได้มีการขับรถแล้วก็นำศพของลูกชายใส่ไว้ในรถทิ้งไว้อยู่ที่ใต้ต้นไทรภายในวัดไกรสอนเขตารามที่อำเภอเขาพัง
ครับ
ขออภัยค่ะที่ตำบลเขาพังอำเภอบ้านตากขุนจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่พบศพในบาสอายุประมาณยี่สิบหกปีเป็นลูกชายของดาบตำรวจอรรถพรโดยวัดแห่งนี้เป็นวัดที่ตั้งศพของนายวัดพี่ชายของดาบตำรวจอรรถพรด้วยนะคะโดยหลังจากที่พบศพแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานก็ลงพื้นที่จุดที่เกิดเหตุก่อนจะส่งศพผู้เสียชีวิตไปชันสูตรพลิกศพที่โรงพยาบาลและที่สำคัญค่ะคุณผู้ชมได้นำรถเก๋ง Honda City ที่ขนศพผู้ตายขึ้นรถสไลด์เพื่อที่จะไปตรวจพิสูจน์หลักฐานด้วยนะคะ
อืม
ค่ะ
ทีมข่าวของเราได้ข้อมูลจากทางชาวบ้านที่ไม่ขอเปิดเผยตัวตนบอกว่าย้อนกลับไปตอนช่วงประมาณสองทุ่มของเมื่อวานนี้
ครับ
ดาบตำรวจอรรถพรเนี่ยขับรถเก๋งคันดังกล่าวมาจอดที่ลานใต้ต้นไทรอยู่ภายในวัดค่ะ
อืม ครับ
แล้วก็ภายในรถมีศพของนายวัดนะคะซึ่งขออภัยค่ะซึ่งภายในวัดเนี่ยมีศพของนายวัดซึ่งเป็นพี่ชายของดาบตำรวจอรรถพรคือตั้งบำเพ็ญกุศลศพอยู่ในขณะที่ดาบตำรวจอรรถพรก็เอารถเก๋งที่ขนศพลูกชายมาจอดทิ้งไว้
ครับ
ค่ะ
โดยเบื้องต้นเนี่ยนะคะทีมข่าวของเราพูดคุยกับพระลูกวัดด้วยนะที่วัดไกรสอนเขตารามรูปหนึ่งท่านก็บอกว่าตอนช่วงประมาณสองทุ่มสี่สิบนาทีของวันที่เก้าเมษายนตนเองกำลังกลับจากกิจนิมนต์แล้วกำลังกลับเข้ากุฏิก็เจอรถเก๋งคันดังกล่าวจอดไว้อยู่ใต้ต้นไทร จนกระทั่งสามทุ่มมีชาวบ้านโทรมาบอกว่าเจอศพในรถเก๋งคันดังกล่าวก็เลยมีการโทรประสานกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ
อืมครับ
คือจุดสำคัญที่เจอศพของลูกชายคือนายอรรถพลเนี่ยมีลักษณะคือการมัดตราสัง
ครับ
อยู่ที่มือนะคะเรามีเพจกราฟิกค่ะคุณผู้ชมคะ
อืม
ที่มีภาพอยู่ใน รถนะคะเป็นการมัดตราสังแล้วก็เหมือนมีการเอาผ้า
ครับ ครับ
มาคลุมอยู่ที่บริเวณตัวเรียบร้อยผ้าขาวม้าคลุมศพเอาไว้นะคะ
ครับ
จุดสำคัญจุดนี้คือล่าสุดทีมข่าวมีวงจรปิดค่ะที่บริเวณวัดไกรสอนเขตารามที่อำเภอบ้านตะขุนจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะคุณผู้ชมถ้าถ้าวงจรปิดได้เพลย์ขึ้นมาเลยก็ได้นะคะเพราะว่าพบเวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบแปดนาทีค่ะมีรถกระบะสีบรอนซ์ซึ่งเป็นรถต้องสงสัยขับมาจอดที่หน้าวัดไกรสอนเขมาตารามเนี่ยนะคะซึ่งน่าจะมาจอดที่บริเวณหน้าวัดเพื่อรอรับดาบตำรวจอรรถพรหลบหนีไปด้วยค่ะ
อืมเอาอย่างนี้ก่อนแล้วกันครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะไปไล่เรียงตั้งแต่เริ่มแรกกันเลยทีเดียวนะครับตั้งแต่เริ่มเหตุการณ์เหตุการณ์นี้จริงๆแล้วก่อนที่จะมีการกราดยิงการบุกยิงกันในวันวันที่แปดนะครับแต่ในวันที่เจ็ดเนี่ยมันจะมีภาพเหตุการณ์อยู่ที่โรงแรมด้วยแต่ว่านี่เป็นภาพเหตุการณ์เดี๋ยวผมจะไล่เรียงให้ฟังไปก่อนเบื้องต้นแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับว่านี่เป็นภาพเหตุการณ์ก่อนที่เขาจะมาก่อเหตุก็คือเป็นภาพที่โรงแรมนั่นเองนะฮะที่มีการขับรถเข้ามาที่บริเวณโรงแรมเหมือนกับว่าจะมีมีมีการ มาเตรียมการอะไรกันบางอย่างนะครับนั่นคือในวันที่เจ็ดแต่วันที่แปดครับคุณผู้ชมเดี๋ยวย้อนกลับขึ้นไปในภาพในในวันเกิดเหตุวันที่แปดนิดหนึ่งนะฮะ คือวันนั้นเนี่ยนะครับ ดาบตำรวจอรรถพรแล้วก็นายมานพเนี่ยควงปืน เอ็ม สิบหก ไปเนี่ยแหละครับ ไปยิงผู้ใหญ่ลงพ่อตาของดาบตำรวจอรรถพรเองนะครับจนเสียชีวิตนะหลังจากนั้นก็ไปยิงภรรยาใหม่ของพ่อตารวมรวมทั้งหมดเนี่ยเสียชีวิตตรงนั้นนะฮะในที่เกิดเหตุรวมถึงผู้ร้ายที่อยู่ในเหตุการณ์นี้ด้วยนะครับรวมตรงนี้สี่ศพก่อนนะฮะ ซึ่งต่อมาอย่างที่ได้เล่าไปเมื่อสักครู่นะครับ ก็คือเราไปพบศพของลูกชายรวมไปถึงศพของภรรยา
ค่ะ อันนี้เป็นภาพวงจรปิดที่ได้มาใหม่สำหรับวันนี้นะคะ
ใช่ไหมฮะ ครับ
คือเป็นช่วงต้นที่รถเข้ามาจอดแล้วก็หลังจากนี้ก็จะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันที่แปดละ
ครับ
ก็คือว่ามีการยิงเห็นไหมคะ
อือฮึ
จะมีการถือยิง
ครับ
แล้วก็ผู้ที่ก่อเหตุกลุ่มคนร้ายก็จะมีดาบตำรวจอรรถพรนะคะคุณผู้ชมซึ่งกำลังหลบหนีมีนายธรรมรัตน์หรือว่าในวัดพี่ชายของดาบตำรวจอรรถพร
ครับ
ซึ่งก็เสียชีวิตไปแล้วในวันที่เกิดเหตุคือวันที่แปดเมษายน
ครับ
นอกจากนั้นนายมานพเนี่ยนะคะ ซึ่งอยู่ในหนึ่งในกลุ่มที่ยิงด้วยวันนี้ก็คือถูกจับแล้วเป็นที่เรียบร้อยและเป็นคนที่ถูกออกหมายจับด้วย และสุดท้ายค่ะคุณผู้ชมก็คือนายอรรถพล ซึ่งเป็นลูกชายของทางด้านดาบตำรวจอรรถพรก็อยู่ในเหตุการณ์นี้ด้วยเช่นเดียวกันและเสียชีวิตแล้วนะคะ
ครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี่มีผู้เสียชีวิตนะครับณวันนี้เนี่ย คือที่ไปพบศพของลูกแล้วก็ภรรยาเนี่ยรวมเป็นหกศพนะครับคุณผู้ชมครับตามเพจตรงนี้เลยนะฮะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยเรียกว่ามันบานปลายเรายังไม่รู้นะครับตอนนี้ว่าข่าวณปัจจุบันที่ดาบอัดแกกำลังหลบหนีอยู่เนี่ยไม่แน่ใจนะครับว่าจะมีใครมาเพิ่มเติมหรือไปก่อเหตุอะไรที่มันบานปลายมากกว่านี้หรือเปล่านะครับแต่ว่าที่แน่ๆเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมกลับไปดูภาพเหตุการณ์ตั้งแต่วันที่เจ็ด นะฮะวันที่เจ็ดมีนาคม
เมษา
เมษายนขออภัยคุณผู้ชมครับที่ทีมข่าวได้ลงพื้นที่ภายในรีสอร์ทด้วยนะครับ ซึ่งเป็นรีสอร์ทห้องหมายเลขหนึ่งนะครับซึ่งเป็นห้องด้านในสุด ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.คีรีรัตน์เนี่ยก็ได้ลงพื้นที่ในจุดเกิดเหตุเพื่อตรวจหาหลักฐานด้วยนะครับรวมไปถึงรอยนิ้วมือแฝงนะครับเพราะว่าเมื่อวันที่เจ็ดเนี่ยเขาได้ทำการขับรถเข้ามาแล้วก็เหมือนกับ มาตกลงอะไรกันบางอย่างนะครับรวมถึงมีภรรยามาด้วยตรงนี้
เขาพาภรรยามาเขาพาภรรยามาที่รีสอร์ทแห่งนี้นะคะ
ครับผม ครับ
เนี่ยค่ะดาบตำรวจพรขับแล้วก็พนิดาภรรยาซึ่งเสียชีวิตและพบศพวันนี้เมื่อช่วงเช้า
ก็คือ ครับ อืม
เข้ามาด้วยในวันนั้นและเป็นครั้งสุดท้าย
ครับ
ที่พบเห็นภรรยาค่ะ
ซึ่งก็คาดว่าภรรยาน่าจะถูกสังหารตั้งแต่เมื่อวันที่เจ็ด นะฮะ ซึ่งจากการที่ไปสอบถามเจ้าของรีสอร์ทอ่ะ
เนี่ยค่ะดาบตำรวจพรเดินเข้ามา
อันนี้วันแรกที่เขาเข้ามา
คือ คือเขาลงเขาลงมาเพื่อที่จะมาเปิดห้องแต่ว่าภรรยาเนี่ยอยู่ในรถคือคือไม่เห็นอยู่ในภาพกล้องวงจรปิดด้วยแล้วเจ้าของรีสอร์ทก็พาไปเปิดห้องหมายเลขหนึ่ง
ครับ อืม ครับ ครับ
ซึ่งอยู่ด้านในสุดของรีสอร์ทแห่งนี้นะคะ
อือหือยังมีอีกหลากหลายมุมนะครับคุณผู้ชมครับช่วงเวลาสักประมาณเกือบเกือบหกโมงเย็นครับคุณผู้ชมครับก็เข้ามาที่ห้องพักแห่งนี้และก็เชื่อว่าภรรยาของเขาก็น่าจะอยู่ในรถด้วยนะครับก็เข้ามาภายในรีสอร์ทแล้วก็ลงจากรถลงมาหลังจากนั้นก็เข้ามาภายในรีสอร์ทนะครับแล้วก็ไปเปิดห้องอะไรประมาณนี้ตกลงกันแล้วก็ไปจ่ายค่าห้องเสร็จเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีเดี๋ยวจะมีภาพที่ขับเข้าไปพักในห้องรีสอร์ทด้านในซึ่งเป็นห้องในสุดที่ว่านี่แหละนะครับ รวมถึงยังมีอีกมุมหนึ่งนะครับเจ้าของรีสอร์ทเมื่อสักครู่เนี่ยแหละครับเนี่ยมาละ พาไปที่ห้องหมายเลขหนึ่งนะครับ เพื่อไปทำการจ่ายสตุ้งสตังค์แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเจ้าของรีสอร์ทก็จะพาเข้าไปห้องข้างในนะครับ ไปในสุดเลยคาดว่า ก็จะเนี่ยแหละครับเพราะว่ารีสอร์ทมันมันใหญ่นะครับก็ต้องขับรถนำเข้าไป แต่หลังจากนั้นคุณผู้ชมครับยังมีอีกนะฮะเราไล่เรียงกันไปทีละขั้นตอนทีละลำดับกันเลยทีเดียว หลังจากที่จ่ายสตุ้งสตังค์เสร็จปุ๊บดาบอัด และเชื่อว่าน่าจะมีภรรยาอยู่ข้างในรถด้วยนะครับนู่นแหละครับก็เข้าไปในห้องแต่อันนี้เนี่ยเหมือนกับจะออกไปเพราะว่ามันเย็นแล้วคุณผู้ชมครับคาดว่าน่าจะออกไปหาอะไรกินอะไรกันประมาณนี้คุณผู้ชมครับ นะฮะ นี่คือ ก่อนเกิดเหตุก็คือวันที่เจ็ด เมษายนนะฮะ แล้วหลังจากนั้นช่วงเวลาประมาณสักสองทุ่มนะครับดาบอัดก็ขับรถ ออกจากรีสอร์ทไปอีกตอนกลางคืนนะครับไม่แน่ใจว่าออกไปทำอะไรยังไงเหมือนกัน แต่ไปต่อวันที่แปดเลยคุณผู้ชมครับ คลิปสิบนะครับ ทีมงาน ดาบอัดเนี่ยก็ไปรับนายธรรมรัตน์นะครับนี่คือวันที่แปดนะครับวันรุ่งขึ้นต่อไปแล้วนะครับ เหมือนกับเป็นการวางแผนอะไรกันบางอย่างนะครับ รับนายธรรมรัตน์ที่พี่ชายเนี่ยนะครับมายังรีสอร์ทเชื่อว่าน่าจะเป็นการก่อมาวางแผนในการก่อเหตุกัน นี่คือนี่คือเช้าในวันก่อนเกิดเหตุใช่ไหมครับคุณเมย์
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วหลังจากนี้เนี่ยนะคะก็มีการจอดรถเก๋งสวิฟต์สีดำเอาไว้นะคะที่รีสอร์ทแห่งนี้ในวันที่แปดและหลังจากนั้นช่วงประมาณเที่ยงค่ะทางดาบตำรวจ อัธพรอัธพรเนี่ยก็รับพี่ชายคือในวัดขึ้นรถแล้วก็ออกไปก่อเหตุที่บ้านของผู้ใหญ่ธรรมรงค์ในเวลาประมาณบ่ายโมงกว่าๆตามกล้องวงจรปิดเนี่ยนะคะ
อือ
คุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่ดิฉันพูดถึงวงจรปิดที่หน้าวัดไกรสอนเขตารามที่อำเภอบ้านตะขุนจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งมีการพบศพของทางด้านลูกชายคือนายอัธพลลูกชายของดาบตำรวจอัดเนี่ยนะคะ
ครับ
ซึ่งนี่เป็นวงจรปิดล่าสุดค่ะที่เราจะเห็นในเวลา สองทุ่มสิบแปดนาทีมีรถกระบะสีบอลซึ่งเป็นรถคันสงสัยคันนี้ค่ะคุณผู้ชม
อ๋อ
มาจอดที่หน้าวัดไกรสอนเขตารามและคาดว่า
ครับ
รถคันนี้น่าจะมาจอดรอหน้าวัดเพื่อที่จะรับดาบตำรวจอัธพรหนีไปหรือเปล่าเพราะอย่าลืมว่า
อ๋อครับ
ตอนเขาเอา ศพลูกชายมาจอดซึ่งเป็นเก๋ง Honda City สีบรอนสีบรอนเงินเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
จอดไว้ลูกชายนั่งอยู่ในรถเขาลงไปแจ้งญาติ
อืม
บอกว่าให้รับศพหลานชายไปทำศพด้วยจากนั้นเขาก็เดินออกไปเลยคาดว่าน่าจะขึ้นรถกระบะคันนี้เพื่อหลบหนีต่อไปหรือเปล่าคะ
ครับ อืม ก็คิดว่าน่าจะมีคนมาให้ความช่วยเหลือนะครับตอนนี้ตอนนี้ก็ยังลอยนวลอยู่นะครับสำหรับดาบอัดที่พูดถึงตรงนี้นะฮะแต่ว่าคุณผู้ชมครับเราจะไปไล่เลียงกันต่อนะครับเมื่อกี้ผมไล่เลียงไปถึงภาพวงจรปิด วันก่อนเกิดเหตุใช่ไหมครับทีนี้มาถึงวันเกิดเหตุคุณผู้ชมครับที่เล่าค้างอยู่เมื่อสักครู่นะฮะไปดูกันต่อนะคุณผู้ชมครับ ที่ หลังจากที่ดาบอัดไป รับพี่ชายมาแล้วนะครับ แล้วก็มาเป็นภาพนี้นี่แหละครับคุณผู้ชมครับที่เขามาที่เกิดเหตุแล้วก็เป็นภาพที่ลงมาบุกยิงเลย คือเข้าใจว่าไม่น่าจะ ตั้งใจเข้าไปเพื่อพูดคุยนะคุณเมย์คุณปุ้ย
ค่ะ
คือเขาตั้งใจเข้ามาเพื่อก่อเหตุเลยเพราะว่าพอลงรถปุ๊บแล้วก็หลังจากนั้นก็บุกเข้าไปยิงแบบนี้เลยนะฮะ
อืม
อืม
อันนี้คือส่วนสำคัญที่สุดนะครับที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีความขัดแย้งในเรื่องของความไม่พอใจที่ ท่านผู้ใหญ่ลงแกไม่พอใจว่าดาบอัดมาคบกับลูกสาวอะไรประมาณนี้หรือเปล่า
ค่ะแต่จุดที่น่าสนใจก็คือว่าเอ๊ะก่อเหตุฆ่าเมียตัวเองซึ่งล่าสุดวันนี้พบศพในตอนเช้าเพราะอะไรเนี่ยนะคะวัน
ค่ะ
ครับ
นี้ทีมข่าวลงพื้นที่ที่รีสอร์ทด้วยห้องหมายเลขหนึ่งไปดูตอนที่ตำรวจเข้าไปเจอเพราะว่าหลังจากที่เจ้าของห้องไปเปิดห้องเนี่ยนะคะปรากฏว่ากลิ่นมันโชยออกมาเลยค่ะเลยคาดว่าน่าจะเสียชีวิตตั้งแต่วันที่เจ็ดเมษายนที่เข้ามาพร้อมกับดาบตำรวจอรรถพรหรือเปล่าเนี่ยนะคะ
อืม ครับ
ไปดูภาพในที่เกิดเหตุรีสอร์ทวันนี้หน่อยค่ะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจลงพื้นที่ไปนะคะแล้วก็มีเหตุการณ์นี้ก็มีชาวบ้านในพื้นที่ห้าสิบคนมาดูการเหตุการณ์นี้จากการเก็บศพด้วยเหมือนกันนะคะซึ่งจุดที่น่าสนใจคือบริเวณห้องพักมีรถยนต์ซูซูกิสวิฟต์สีดำเนี่ยนะคะจอดอยู่ในพื้นที่ของรีสอร์ทด้วยนะคะซึ่งเหตุการณ์นี้นะคะเรามีการ จำลองเหตุการณ์ด้วยคุณผู้ชมคะว่าเหตุการณ์น่าจะเกิดจากอะไรเพราะว่าเท่าที่ฟังเหตุการณ์แล้วก็ดูจากประมวลจากภาพในที่เกิดเหตุอยากให้ไปดูภาพที่เกิดเหตุที่รีสอร์ทนิดนึงนะคะ เเขาลักษณะห้องเขาจะซอยเป็นห้องๆนะคะแล้วก็มีรถจอดอยู่ด้านหน้านะคะ
ครับ อือฮึ
ซึ่ง ตอนที่เกิดเหตุไม่มีใครได้ยินเสียงปืนแต่เรามีภาพจำลองเหตุการณ์เป็น ทรี ดี อ่าปาไปดู ทรี ดี หน่อยค่ะตอนที่มีการลงมือฆ่าทางด้านของคุณพนิดา
ครับ
ภรรยาของผู้ตายเออของผู้ก่อเหตุนี่นะคะนี่
ดาบอัด ครับ
ก็คือเข้ามาวันที่เจ็ดคาดว่า
ครับ
น่าจะเข้ามาในห้องแล้วหลังจากนั้นเนี่ยทางด้านของ
อือฮึ
ดาบตำรวจอรรถพรก็เดินเข้ามา แล้วหลังจากนั้นน่าจะมีการชักปืนขึ้นมาค่ะ
ครับ
แล้วก็เอาหมอนเนี่ย ไปอุดบนหน้าของผู้ตายคือคุณพนิดาเมียของตัวเอง
อืม ครับ
แล้วยิงอัดลงไปเพราะว่าในที่เกิดเหตุจะพบสภาพผู้ตายก็คือสภาพศพนะคะ
ครับ
เปลือยกาย
อืม
แล้วก็เลือดเนี่ยเต็มที่บริเวณผ้าปู
ครับ
แล้วก็เตียง
ครับ
ก็เลยทำให้สันนิษฐานว่าน่าจะใช้หมอนปิดแล้วยิงผ่านหมอนจึงทำให้ไม่มีเสียงหรือเปล่าเพราะว่าไม่มีใครได้ยินเสียงเลยอันนี้เป็นการคาดการณ์นะคะ
ครับ ถูกต้องตรงนี้ ครับตรงกับคำให้การ ตรงกับการให้การของเอ่อเจ้าของรีสอร์ทนะครับคนดูแลรีสอร์ทก็บอกว่าคือตลอดทั้งวันเนี่ยนะครับเขาไม่ได้ยินเสียงเลยแม้แต่สักนิดเดียวด้วยวิธีการแบบนี้มันอาจจะทำให้เก็บเสียงปืน จนไม่มีใครได้ยินหรือเปล่าว่ามีการก่อเหตุฆาตกรรมขึ้นในที่พักตรงนี้แล้วนะครับจนสุดท้าย ช่วงเช้าของวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไปพบศพนะฮะซึ่งก็เป็นภรรยาของดาบอัดนี่แหละครับก็เสียชีวิตอยู่เพราะว่าคือผู้ดูแล ผู้ดูแลโรงแรมเนี่ยนะครับก็ได้กลิ่นแปลกๆแล้วล่ะครับก็เลยไม่แน่ใจก็เลยแบบเอากุญแจสำรองเข้ามาแล้วก็ลองมาเปิดดูปรากฏว่าก็ไปเจอศพนี่แหละครับ ก็กลายเป็นว่าศพที่หกนะฮะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับณขณะนี้ฝีมือของดาบอัด ที่ได้ก่อเหตุ ยิงโหดในครั้งนี้นะครับเริ่มจากบ้านผู้ใหญ่ และเริ่มจากที่บ้านผู้ใหญ่บ้านก่อนนะครับณขณะนี้ล่าสุดมีผู้เสียชีวิตไปแล้วหกศพนะครับ ซึ่ง ตำรวจก็ไปเจอรถของดาบดาบอัดนะคุณผู้ชมครับล่าสุดเนี่ยนะฮะในรีสอร์ทใกล้จุดทิ้งศพลูกชายด้วยนะครับคาดว่ามาจอดไว้หลังจากเกิดเหตุอันนี้เป็นข้อมูลล่าสุดนะครับคุณผู้ชมครับ ก่อนที่จะหลบหนีไปนะครับ วันนี้เวลาประมาณสักบ่ายสองคุณผู้ชมครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ไปเจอรถ โตโยต้า วีออส สีบอลเทานะครับที่ดาบตำรวจอรรถพรใช้ก่อเหตุ โดยก็ไปเจอที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในพื้นที่ใกล้ๆกับบ้านตาขุนที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยแหละครับทีมข่าวช่องแปดของเราก็ได้ลงพื้นที่ไปยังจุดที่เจอรถของกลางของผู้ต้องหาเนี่ยนะฮะ พบว่าเป็นห้องหมายเลขห้าแต่ว่าภายในรีสอร์ทนี่คนละรีสอร์ทกันแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ห้องหมายเลขห้าอีกรีสอร์ทหนึ่งเนี่ยอยู่ด้านในสุดเลยทีเดียวซึ่งเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานแปดก็ได้ลงพื้นที่ไปยังจุดเกิดเหตุนะครับเพื่อตรวจหาหลักฐานและปรากฏว่าก็ไปพบอาวุธปืนของกลางจริงๆครับที่ใช้ในการก่อเหตุนั่นก็คืออาวุธปืนสงคราม เอ็ม สี่ คาร์บินแล้วก็กระสุนปืน เอ่ออยู่สิบหกนัดข้างในด้วยนะครับอยู่ในรถคันดังกล่าวอีกด้วย ซึ่งเดี๋ยวจะมีภาพทีมงานลงที่รีสอร์ทนะฮะแต่ว่าอันนี้เป็นรีสอร์ทเก่าใช่ไหมฮะ
อันนี้เป็นรีสอร์ท ใช่อันนี้เป็นรีสอร์ทที่คุณพนิดาค่ะแต่ว่ารีสอร์ทรีสอร์ทหมายเลขห้าเนี่ยเป็นอันเมื่อสักครู่
ครับ ครับ ก่อนหน้านี้นะครับซึ่งทีมข่าวของเราได้พูดคุยกับผู้ที่พักอยู่ห้องตรงข้าม ที่เขาบอกว่าเขาไปเจอรถของดาบอัดด้วยนะ คุณปุ้ยคุณเมย์
ค่ะ
เขาบอกว่าคือเขาก็ไม่รู้นะครับว่าคนนี้ก็คือดาบอัดที่ไปก่อเหตุบุกยิงโหดมาชื่อนางสาวลุงนะครับบอกกับทีมข่าวบอกว่าตัวเองเนี่ยเข้าไปพักรีสอร์ทดังกล่าวตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วแหละ โดยที่ก็ไม่ได้เห็นตอนที่ดาบอัดเข้ามาหรอกนะครับแต่ก็เห็นตอนที่ขับเข้ามาในรีสอร์ท แต่ก็ไม่ได้เจอตัวนะครับจนกระทั่งช่วงบ่ายวันนี้เนี่ยอยู่ๆมีเจ้าหน้าที่มาขอตรวจสอบ มาหาหลักฐานในรีสอร์ทดังกล่าวนะครับยอมรับว่าตกใจมากๆที่คนร้ายเข้ามาพักในรีสอร์ทแห่งนี้ด้วยนะครับจริงๆตรงนี้ มีเสียงของคุณลุงด้วยนะครับทีมงานไม่แน่ใจเตรียมเสียงคุณลุงทันหรือเปล่า ครับเดี๋ยวไปฟังเสียงคุณลุงที่ไปเจอเหตุการณ์ตรงนี้ครับ
ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าตอนกลางวันค่ะแล้วก็
คือเราไม่ได้แบบเห็นเบาะแสหรืออะไรเลย
อ่าใช่ค่ะเพราะว่าตอนกลางวันไม่ได้อยู่วันนี้เป็นวันหยุดอะค่ะ
อืม
ปกติทำงานตอนกลางวัน
ครับแล้วอย่างเมื่อคืนที่ผ่านมาช่วงทุ่มหนึ่งมาหาสี่ห้าทุ่มอะไรเงี้ยเห็นคนมาพักห้องนี้ไหมครับ
ไม่ค่ะ
อืมคือไม่ไม่ได้เห็นไม่ได้แบบมีอะไรเลย
ค่ะไม่ไม่ไม่มีอะไรค่ะ
อืมกระทั่งเรามาทราบตอนไหนว่าเจ้าหน้าที่เขาเริ่มมาตรวจสอบห้องนี้ครับ
เพิ่งตื่นมาวันนี้ตอนเที่ยงอะค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับตกใจไหมที่แบบรถของผู้ก่อเหตุเนี่ยเขามาโผล่ที่รีสอร์ทที่เราเพิ่งพักด้วยอะไรเงี้ย
ค่ะนิดนิดนึงค่ะ
อืมปกติได้ติดตามข่าวนี้ไหม
เอ่ออืม เอ่อคือได้ยินมาบ้างแต่ก็
อืม
ผ่านๆนะคะ
ค่ะขณะเดียวกันนะคะวันนี้ญาติของนางพนิดาสำหรับผู้ที่เสียชีวิตที่พบศพรายล่าสุดก็คือรายที่หกนะคะได้นิมนต์พระสงฆ์เชิญวิญญาณที่จุดที่เกิดเหตุนะคะแล้วก็บอกว่าขอให้ดาบตำรวจอรรถพรเนี่ยรับกรรมที่ก่อไว้อย่างสาสมหลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้เคลื่อนย้ายศพของนางสาวพนิดาออกไปจากห้องหมายเลขหนึ่งแล้วเสร็จช่วงบ่ายก็มีญาติเนี่ยค่ะนิมนต์พระสงฆ์มาสองรูปนะมาทำพิธีอัญเชิญดวงวิญญาณภายในห้องพักญาติๆก็มีการตะโกนเรียกค่ะเรียกวิญญาณของนางสาวพนิดาออกจากที่เกิดเหตุนะคะ ขณะที่ทางนางวิลาวันนะคะซึ่งก็เป็นเพื่อนของทางคุณพนิดาก็บอกว่าตั้งแต่พนิดาเนี่ยหายตัวไปหลังจากที่เกิดเรื่องวันนั้นญาติเนี่ยพยายามติดต่อแต่ว่าติดต่อไม่ได้ตอนนั้นคือภาวนาค่ะขอให้เธอยังมีชีวิตอยู่แต่ว่าวันนี้พอมาเจอศพแบบนี้รู้สึกเสียใจมากที่พบว่าพนิดาถูกฆ่าตายนะคะฟังเสียงวิลาวันเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งลูกพี่ลูกน้องของผู้ตายค่ะ
ครับพี่คาดคิดว่าแกโดนอ่าทำร้ายเสียชีวิตก่อนจะเกิดเหตุหรือว่าหลังเกิดเหตุ
ไม่เคยคิดเลย ก็อยากให้เขารับเวรรับกรรมอะค่ะเขาทำกับลุงกับพี่สาวหนู เขาทำอะไรก็เขาได้นั้นนะคะ
พอจะรู้ปมไหมพี่ว่ามันเรื่องอะไรถึงกลายเป็นหลายศพขนาดนี้ครับ
หนูก็ไม่ทราบเหมือนกันหนู ค่ะหนูรู้ว่าเออ เขาถึงเป็นพี่อะ
อืมน้องสาวเคยเล่าอะไรให้ฟังพี่สาวเคยเล่าอะไรให้ฟัง
พี่สาวไม่เคยเล่าค่ะ
พ่อเคยเตือนไหมพี่ว่าคบกับคนนี้มันเป็นยังไงอะไร
ก็น่าจะแบบนั้นนะคะ
อยากพาคุณผู้ชมไปสรุปเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นนะคะมาดูเพจนี้หน่อยค่ะว่าเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตนะปัจจุบันที่พบแล้วจำนวนหกศพด้วยกันนะคะคุณผู้ชมต้องบอกว่าสี่ศพแรกเนี่ยมีการรายงานไปตั้งแต่วันที่เกิดเหตุแล้วล่ะว่าผู้ที่เสียชีวิตในที่ที่เกิดเหตุก็คือของบ้านผู้ใหญ่รงเนี่ยก็จะมีนายธรรมรงค์นินนิยมนะคะผู้ใหญ่รงค์ซึ่งเป็นพ่อของคุณพนิดา ก็เนี่ยค่ะอดีตผู้ใหญ่บ้านและเจ้าของบ้านด้วยเมียใหม่ของผู้ใหญ่รงค์ก็คือคุณนินทิพย์ ปานคเชนส่วนอีกคนผู้ใหญ่เกราะค่ะคุณพรศักดิ์เพชรชูอันเนี้ยอยู่ในบ้านที่เกิดเหตุแล้วกำลังนั่งคุยกันหลังจากนั้นผู้ก่อเหตุถึงเข้ามาก่อเหตุส่วนอีกคนที่เป็นหนึ่งในกลุ่มผู้ก่อเหตุก็คือในวัดหรือธรรมรัตน์วิเชียรนี่เป็นพี่ชายของดาบตำรวจอรรถพรนะคะ ก็เสียชีวิตในที่เกิดเหตุระหว่างการยิงต่อสู้เช่นเดียวกันแล้วก็เมื่อวานนี้ช่วงค่ำสามทุ่มเนี่ยค่ะมาพบลูกชายของดาบตำรวจอรรถพรก็คือนายอรรถพล พบศพในรถเก๋งจอดที่บริเวณลานวัดที่เรารายงานไปนะคะส่วนอีกคนหนึ่งเพิ่งเจอเช้าวันนี้ล่าสุดเลยค่ะก็คือคุณพนิดานินนิยมหรือว่าตั๊กคนนี้เป็นเมียของดาบตำรวจอรรถพรแล้วก็เป็นลูกสาวของผู้ใหญ่รงค์เจ้าของบ้านที่เกิดเหตุด้วยนะคะพบศพเมื่อเช้านี้อยากจะให้คุณผู้ชมดูความสัมพันธ์นิดนึงค่ะเพราะว่าอาจจะงงๆว่าติดตามข่าวนี้แล้วเอ๊ะตกลงใครเป็นใครอะไรยังไงเนี่ยนะคะ
ครับ อืม
ไปดูเพจความสัมพันธ์นิดนึงค่ะคนที่อยู่ตรงกลางเนี่ยก็คือนางสาวพนิดาซึ่งต้องบอกว่าเป็นคนที่เชื่อมโยงกับทั้งฝั่งผู้ก่อเหตุและผู้กลุ่มผู้เสียชีวิตคือบ้านผู้ใหญ่รงค์นะคะจะมองทางขวาผู้ใหญ่รงค์เป็นพ่อของคุณพนิดาแล้วถัดจากผู้ใหญ่รงค์ไปค่ะก็คือนางนินทิพย์เป็นเมียใหม่ของผู้ใหญ่รงค์นะคะ
ครับ
ส่วนผู้ใหญ่เกราะหรือนายพรศักดิ์เนี่ยเป็นเพื่อนค่ะที่อยู่ในที่เกิดเหตุด้วยนะคะมองฝั่งซ้ายคุณผู้ชมคะฝั่งซ้าย
อืม
ดาบตำรวจอรรถพรมีความสัมพันธ์คือเป็นสามีของนางสาวพนิดาผู้เสียชีวิตด้วยส่วนอรรถพลเนี่ยนะคะเป็นลูกชายของดาบตำรวจอรรถพรแต่เป็นลูกชายของเมียคนแรกไม่ใช่ลูกชายของผู้ตายคือนางสาวพนิดานะคะหลังจากนั้นก็มีผู้ที่กลุ่มผู้ที่ก่อเหตุก็คือนายธรรมรัตน์หรือในวัดนะคะซึ่งเป็นพี่ชายของดาบตำรวจอรรถพรด้วยส่วนนายมานพไม่เกี่ยวค่ะวันนี้เขามีการให้การกับตำรวจด้วยบอกว่าคิดว่าชวนไปทำเกี่ยวกับเรื่องของสืบเรื่องยาเสพติดแต่ตำรวจยังไม่เชื่อนะคะคุณผู้ชมไปดูภาพในรถเก๋งที่เกิดเหตุนิดนึงว่าตอนก่อนก่อเหตุเนี่ยมากันสี่คนใครอยู่จุดไหนยังไงเนี่ยนะคะซึ่งเหตุการณ์นี้คนที่ขับรถ
อืม
น่าจะเป็นลูกชายของดาบตำรวจอรรถพรคือนายอรรถพลนั่นเองนะคะส่วนนายมานพที่ถูกจับวันนี้นั่งด้านหน้าข้างคนขับค่ะ
ครับ อืม
ส่วนด้านหลังสองคนก็จะมีดาบตำรวจอรรถพรกับนายธรรมรัตน์หรือว่าในวัดซึ่งเสียชีวิตไปแล้วนะคะ
ครับ
คนในรถเก๋งหลังจากก่อเหตุอย่าลืมว่าในวัดพี่ชายของดาบตำรวจอรรถพรเรียกว่าเสียชีวิตในที่เกิดเหตุด้วยหลังจากการยิงต่อสู้ทำให้คนขับยังเป็นคนเดิมลูกชายของดาบตำรวจอรรถพรนายอรรถพลค่ะแล้วก็ นายมานพกับดาบตำรวจอรรถพร นั่งตำแหน่งเดิมนะคะคุณผู้ชมคะ
อืม
ส่วนหมายจับหลังจากเกิดเหตุโดยหมายจับไปสองคนด้วยกันค่ะก็คือดาบตำรวจอรรถพรและนายมานพซึ่งวันนี้จับได้แล้วแล้วก็เดี๋ยวจะมีความคืบหน้านะคะความผิดฐานที่คุณผู้ชมเห็นหน้าจอเลยค่ะร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานี้ข้อหาใหญ่นะคะนอกจากนั้นก็เป็นเรื่องของการมีอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนแล้วก็พบอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนนั่นเองค่ะ
ครับ ครับซึ่งวันนี้นะครับช่วงเวลาสักประมาณ สิบแปดนาฬิกานะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บ้านตาขุนนะครับก็ได้ควบคุมตัวนายมานพว่างงานผู้ต้องหาที่สามารถจับกุมตัวได้แล้วนะครับ โดยระหว่างที่คุมตัวนายมานพไปเข้าห้องสอบปากคำเนี่ยผู้สื่อข่าวก็พยายามสอบถามนายมานพถึงที่มาของเหตุการณ์นะครับว่าปมเหตุหลักๆแล้วมันเกิดจากเรื่องอะไร คุณผู้ชมครับเขาเงียบกริบเลยทีเดียวก่อนที่เจ้าหน้าที่จะคุมตัวไป ไปที่ห้องสอบสวนชั้นสามของสภ.บ้านตาขุนต่อนะครับเพื่อให้บิ๊กโจ๊กครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานท่านเป็นรองผบตรนะครับท่านสอบปากคำด้วยตัวเองเลยเรามีช่วงวินาทีนี้ให้ได้ดูกันด้วยนะฮะคุณผู้ชมครับบิ๊กโจ๊กวันนี้มาสอบปากคำเองเลยนะครับเพราะว่านี่คือหนึ่งในคนร้ายที่ไปก่อเหตุนะครับอยากรู้เหตุจูงใจเหลือเกินว่าเป็นยังไงนี่คือภาพนี้นะฮะคุณผู้ชมครับ ไม่แน่ใจมีเสียงหรือเปล่านะฮะอยากให้ไปฟังตรงนี้สักนิดหนึ่งครับ
เราทราบเหตุทั้งหมดทราบตัวละครทั้งหมดนะครับมูลเหตุจูงใจทั้งหมดนะครับแล้วก็จับกลุ่มตัวคนร้ายแล้วหนึ่งคนนะครับก็คือนายมานพว่างงานนะครับนะซึ่งเป็นผู้ที่ลั่นไกส่วนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นกรณีเหตุดังกล่าวเนี่ยนะครับก็เป็นมูลเหตุที่ขัดแย้งกันมาก่อนหน้านี้นะครับนะก็ซึ่งเป็นความไม่พอใจในเรื่องของการ ที่แต่งงานกับลูกสาวตัวเองนะครับนะก็มีการขัดข้องหมองใจกันมาตลอดนะครับจนกระทั่งนำมาสู่การใช้อาวุธกันนะครับนะวันนี้ก็เหลือตัวคนร้ายอีกหนึ่งคนนะครับก็คือดาบอรรถพรวิเชียรนะครับซึ่งวันนี้ ดาบอรรถพรวิเชียรเนี่ยนะครับนอกจากก่อเหตุนะเข้าไปยิงผู้ใหญ่บ้านแล้วนะครับในบ้านของผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ยังก่อเหตุยิงลูกชายตนเองนะครับนะพร้อมทั้งยิงภรรยาตนเองนะครับ อีกส่วนหนึ่ง การก่อเหตุในการยิงภรรยาตนเองเนี่ยครับจากการตรวจสอบนะทางนิติเวชแล้วนะครับนะเชื่อว่า จะก่อเหตุยิงภรรยาตนเองเนี่ยก่อนหน้าที่จะไปยิง พ่อตานะก่อนหน้าจะไปยิงพ่อของภรรยานะครับรวมถึง นางนินทิพย์นะครับที่เป็นภรรยาของผู้ใหญ่ ส่วนลูกชายนะครับลูกชายก็ยิงหลังจากเกิดเหตุนะครับยิงระยะเผาขนนะครับแล้วก็ยิงในรถ คันที่เกิดเหตุ
ซึ่งหลังจากสอบปากคำผู้ต้องหาเสร็จเรียบร้อยนะครับทางบิ๊กโจ๊กก็ได้ให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมีผู้ร่วมก่อเหตุทั้งหมดสี่คนนะครับจับกุมแล้วหนึ่งก็คือนายมานพนั่นเองนะฮะแล้วเสียชีวิตไปสองนั่นก็คือนายธรรมรัตน์แล้วก็นายอรรถพลลูกชายของดาบตำรวจอรรถพร โดยดาบตำรวจอรรถพรเนี่ยตอนนี้หลบหนีไปพร้อมกับอาวุธปืนสงคราม ซึ่งเชื่อว่าน่าจะเป็นอาวุธพกปืนสั้นนะครับเพราะว่า หลังจากที่ตำรวจก็ได้ไปเจอรถที่ใช้ในการก่อเหตุแล้วก็มีอาวุธปืนยาวอยู่ข้างในนั้นแล้วนะครับแต่ตอนนี้ ก็ถือว่าเป็นบุคคลอันตรายนะครับกำลังเร่งระดมกำลังเจ้าหน้าที่ติดตามกันอยู่นะครับ ซึ่ง ท้ายที่สุดแล้วจากการที่บิ๊กโจ๊กสอบปากคำนายมานพในวันนี้เนี่ยเจ้าตัวก็ให้การบอกว่าไม่ทราบว่าดาบตำรวจอรรถพรเนี่ย คือจะชวนไปก่อเหตุดังกล่าวอันนี้เป็นคำกล่าวอ้างของ นายมานพที่จับได้ในวันนี้นะครับคือเขาบอกว่าดาบอัดเนี่ย จะชวนไปเป็นสายยาเป็นสายยาเสพติดเพราะว่าตำรวจส่วนใหญ่ก็จะรู้จักกับผู้ต้องหาแล้วก็ให้ช่วย สืบสาวคดีอะไรต่างๆนานาเนี่ยคุณผู้ชมครับคือทางนายมานพเชื่อว่าจะไปเป็นสายยาเสพติดให้กับดาบอัด แต่ไม่ปักใจเชื่อคำให้การของผู้ต้องหานี่คือสิ่งที่บิ๊กโจ๊กยังไม่เชื่อนะครับซึ่งก็ต้องเป็นไปตามวัตถุพยานและก็นิติวิทยาศาสตร์ด้วยเพราะว่าเขาไปร่วมก่อเหตุกันอยู่ขนาดนั้นนะฮะ แล้วก็นายมานพยังบอกว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยดาบอัดเนี่ยมีอาการคลุ้มคลั่งมากเลย นายมานพก็ให้ดาบอัดแล้วก็น้องบาสลูกชายของดาบอัดเนี่ยนะครับมาส่งที่บ้านสุดท้ายแล้วชุลมุนกันตรงนี้แหละครับคุณผู้ชมครับไม่แน่ใจว่ามันจะนำไปสู่การที่ดาบอัดลั่นไกใส่ลูกชายหรือเปล่า แล้วก็นายมานพเนี่ยก็หลบหนีมาได้นะครับ ซึ่งทางบิ๊กโจ๊กยังบอกต่อนะครับว่า คือดาบอัดเนี่ย ที่ก่อเหตุยิงลูกชายตัวเองแล้วยิงภรรยายิงภรรยาตัวเองเนี่ยเชื่อว่า น่าจะเกิดขึ้นก่อนไปก่อเหตุยิงพ่อตาด้วยซ้ำ ส่วนลูกชายนั้นก็คาดว่าน่าจะยิงหลังจากที่ไปก่อเหตุยิงผู้ใหญ่ลงไปแล้วนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้นะฮะคุณผู้ชมตอนนี้คือความคืบหน้าล่าสุด นั่นก็คือบิ๊กโจ๊กลงไปสอบเองตรงนี้ใช่ไหมครับพี่เมย์พี่ปุ้ย
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็เราต้องติดตามกันต่อนะครับว่ามันจะเป็นอะไรยังไงบ้างนะฮะถือว่าเป็นบุคคลอันตรายที่ต้องติดตามกันต่อกับคดีนี้นะครับมีให้ได้อัปเดตกันทุกๆวันแน่นอนครับ
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง